สาระนะครับที่ว่าพระพุทธเจ้าเกิด แล้วก็โน้มกิ่งลงมาอันนี้วัดถ้ำพระทูลครับแล้วก็มากับพ่อไก่มา
เรามาวัดอะไรคะวันนี้ มากับ มามา <laughs> อดีตจะ
เออเนาะเนี่ยสวยเห็นไหมสวยไหม
ใช
สว่ยเนาะแล้วก็มากับคนงาม คนงามสองสาว
อู้
เห็นไหมสวยชิมลิ้มเอ
มาทำ มาทำบุญ
อ มาทำบุญวัดถ้ำพระทูลอนุโมทนาบุญด้วยนะสาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ่ายถ่ายต้นสาระนี่
เห็นไหมสวยซูมออกมาไกลเห็นไหมเห็นต้นมันไหมเออพยายามให้มันนิ่งๆไว้ขึ้นสูง
อืม
เห็นปะ ปกติถ้าวัด
ต้นสาระ
ถ้าวัดเออถ้าวัดอรหันต์นะจะมีทุกทุกวัดต้นสาระนะ
อ๋อเฉพาะวัดที่เป็นอรหันต์จะต้องมี
ใช่ปะ
คดูให้ดูใกล้ๆดอกนี่ดอกสาระนะคะ อืมมีบุญนานๆถึงจะได้เห็นเนาะ
นานๆจะได้เห็นดอกนะต้นสาระ
อืมแสดงว่าเรามีบุญนะ
ใช่
เป็นต้นสาระนี่หมายถึงอะไรอ่ะ
ฮะ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าเกิดที่สถานที่พระพุทธเจ้าใช่
เกิดที่ใต้ใต้ต้นสาระ อ๋อ โอเคนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ